สาก็ทักทายคุณยายคุณยายสวัสดีค่ะนะทักทายจากกาซาเนาะบ้านหลังหนึ่งเนาะบ้านหลังหนึ่ง คุณยายก็โบกไม้โบกมือเนาะขอขอบคุณทุกคนละครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่แวะเวียนมาให้กำลังใจเนาะขอบคุณพี่น่านเนาะขอบคุณพี่น่านนคร ก็อย่าลืมเด้อแวะมาให้กำลังใจกับพี่น่านเนาะพี่น่านก็มีไลฟ์สดอยู่เรื่อยเนาะบางทีก็ทำกับข้าวนะบ้านพี่น่านเนาะเป็นคน ชอบทำกับข้าวเหมือนกันเนาะบางทีก็ทำกับข้าว บางทีก็ไปเดินออกกำลังกายเนาะสวนสุขภาพเนาะ ก็ไปแวะเวียนให้กำลังใจกันได้บ้านพี่น่านนครเนาะ YouTube เก่า YouTube แก่เรานี่แหละทุกท่านทุกคนนี่แหละ <laughs> นานๆเจอกันเนาะนานๆเจอกัน <laughs> นั่นพี่น่านเนาะบางทีก็ไม่ได้ไลฟ์บางทีก็ ไลฟ์เนาะก็ไปให้กำลังใจคุณยายนี่แน่นอน2 ทุ่มเนาะ2 ทุ่ม บ้านคุณยายนี่2 ทุ่มแน่นอนไปให้กำลังใจกันได้เลย ถ้าหยุดก็หยุดแค่วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ ถ้าวันธรรมดาไลฟ์ทุกวันเนาะก็ไปให้กำลังใจกันได้ บ้านคุณยายกับหลานเด้ออย่าไปบ้านคุณยายเจแล้วไม่เจออีก ต้องไปบ้านคุณยายกับหลานเนาะคุณยายกับหลาน กระซ่าก็ไลฟ์สดช่วงเย็นเนาะช่วงเย็นแหละก็มืดแล้วล่ะก็ให้กำลังใจกันได้หน้านี้มืดเร็วเนาะก็ให้กำลังใจกันได้ สวัสดีครับพุทธชวลาเนาะแม่กระต้อยนั่นน่าจะเป็นของแม่กระต้อยเนาะคุณตาคำคูณเนาะขอบคุณมากครับมาพร้อมกับหัวใจ บวกหัวใจบวกก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆที่แวะเวียนมากำลังใจกับ Mud มุด Channal ในยามเช้าๆเนาะของวันจันทร์เนาะวันนี้วันจันทร์ก็ขอบคุณทุกคนแหละขอบคุณทุกกำลังใจเนาะก็ ระมัดระวังกันเนาะรักษาสุขภาพกันเนาะสุขภาพต้องมาก่อนเด้อสุขภาพต้องมาก่อน สุขภาพเราต้องมาก่อนอากาศเย็นอากาศหนาวหลายพื้นที่เนาะเป็นหวัดเป็นไอกันก็รักษากัน ก็ขาดไม่ได้หนึ่งก็ขอให้มีความสุขกันเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนั่นแหละร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเนาะ ในยามเช้าๆเนี่ยก็ขอให้ร่ำขอรวยกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เนี่ยก็น่าจะขออนุญาตเนาะทุกท่านทุกคนแหละ ลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าได้เวลาเข้าทำงานแล้วเนาะ เดี๋ยวลูกน้องเขาจะรอ ก็ต้องขอขอบคุณคุณยายขอบคุณ คุณพี่นาฏเนาะขอบคุณคุณกาซ่าขอบคุณ คุณแม่ไก่เนาะขอบคุณ คุณจวนอ้องขอบคุณคุณก๊อฟขอบคุณคุณแม่ใบขอบคุณคุณออนเนาะขอบคุณคุณหนุ่มพรไพศาลเนาะ ขอบคุณคุณตาคำคุณขอบคุณคุณเจพรเนาะ ขอบคุณใครๆหลายคนแหละที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะในยามเช้า นี่เนาะ ลาแม่กระต้อยจ้าแม่นแล้วแม่นแล้ว <laughs> บวชแล้วเด้อตลอดชีพได้บุญนำกันโอ้ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเนาะคุณแม่ชวลาเนาะชวลาก็บวชแล้วเนาะบวช แล้วตอนนี้บวชแล้วก็ธรรมดาเนาะอายุ เยอะแล้วก็ทำเข้าวัดเข้าวาสบายๆทำใจให้สบายอย่างเงี้ยสบายๆไม่มีอะไรเป็นห่วงแล้วเนาะก็สบายๆ ไม่ใช่แนวยังมีห่วงอยู่ <laughs> ยังไปไหนไม่ได้ <laughs> บางทีก็ห่วง YouTube นี่แหละห่วงเพื่อนห่วงอะไรเรื่องไปช่วยเหลือกันอยู่อย่างนี้แหละเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณ คุณเมธ พุทธชวลาแม่กระต้อยเนาะขอบคุณมากๆครับคุณบวชแล้วเนาะตอนนี้คุณไปบวชชีบวชตลอดชีวิตแล้วเนาะไม่สึกแล้วไม่สึกแล้วบวชชี เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามาก็สาธุ ทำบุญทำทานเนาะได้บุญได้บุญได้บุญเราจึงบวชไม่ได้หรอก <laughs> เจ้าบ้านบวชไม่ได้แน่นอน <laughs> ยังใช้บุญใช้บาปไม่หมดเลย <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่แวะเข้ามากำลังใจเนาะก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนเนาะอย่าลืม แวะไปกำลังใจกันเนาะให้กำลังใจกันและกันได้เนาะ Channel ก็น่าจะขออนุญาตทุกท่านเนาะในเช้านี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าต้องเข้าทำงานแล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยกันทุกคนเนาะขอให้คุณพระศรีรัตนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้จงดลบันดาลให้ ทุกท่านทุกคนเนาะ YouTube สายเดียวกันอันนี้เนาะขอให้มีแต่ความสุขกันอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อ Channel ก็น่าจะขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่เนาะในเช้าวัน อังคารเนาะก็มากันเยอะๆเนาะมาพูดคุยกันมาหัวเราะกันเนาะก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับก็ขอให้มีความสุขกันเนาะอากาศหนาวก็ระมัดระวังกันเด้อสุขภาพเด้อขอบคุณมากๆครับก็อย่าลืมเด้อแวะกำลังใจกันเนาะทุกช่องทางที่เข้าได้อย่าลืมกดกระดิ่งดำไว้ จะได้ไม่พลาดโอกาสเวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาคุณตาคุณยายแล้วเนี่ยขึ้น ไลฟ์ก็จะได้ไปตรงตามเวลาได้เนาะก็ไม่ทันก็เข้าไลฟ์หลังบ้านก็ได้เนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ครับ